กีบีดีกีบีดีทอยเล
มินดี้มินดี้มินดี้หยุดหยุดหยุดมินดี้หยุดมินดี้หยุด
ต
มินดี้มินดี้หยุดรู้เปล่าสงกรานต์หมูเด้งเกิดแหละเกิดขึ้นแล้ว หมูเด้งพายเรือหมูเด้งเต้นรำกันหมูเด้งเต้นรำกันเธอไม่รู้เหรอวันหมูเด้งสงกรานต์อะ
อะไรอ่ะคุณพี่ร้องอะไรเหรอคะ
หมูเด้งมีหมูเด้งหมูเด้งเต้นรำอยู่ในลำคลองหมูเด้งสายตูดไปมาหมูเด้งเต้นกัน
ปัญญาอ่อน
มินดี้ ไปกันแล้วไปแล้ว
ร้องเพลงหมูเด้งอะไร
เรามีเวลาไม่มีเวลาแล้วเราไม่มีเวลาแล้วมินดี้ตามมาเร็วเราต้องหา allies มาเร็วมามินดี้มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
เดี๋ยวเราสร้าง มินดี้มาแล้ว
อย่าพึ่ง
เฮ้ยคนว่าสิบสองเข้ามา
ไปไปไป
เข้ามาเร็วมินดี้เข้ามา โรกด find group เข้ามาเร็วก่อนที่เขาจะไป โอเคเร็วมาพวกเจอ allies แล้วมาเริ่มกันเลย พวกเราจะจัดการ Ultra Baby ก็ได้นะหรือจะเรียกว่า The Skibidi ก็ได้นะ
โอชาเบบี้
Ultra Baby นั้นตอนนี้ยังพวกเรายังไม่ค้นพบจุดอ่อนของเขาแต่ว่า เฮ้ยเขาอาจจะแพ้ดอกไม้ฟ้าก็ได้นะเราเห็นว่าตั้งแต่ Orc King อ่ะเป็นราชา Orc King อ่ะเขาได้ทำลายดอกไม้ฟ้าไปเยอะเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเธอทำอะไรอยู่มาเร็ว โบรเธอเธอทำไมเธอทำผมตั้งแต่แรกมาเร็ว ดีมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเธอทำอะไรอยู่มาเร็วโบรอย่ามาสุ่มกันเร็ว นี่มาสุ่มกัน แล้วแต่คนที่โชคดีได้หีบ
เราจะสุ่มอะไรดี
คนที่โชคร้ายได้
อ่ะ ฉันอยากได้
เธอไม่ได้อะไร
ฉันอยากได้
สุ่มดิ
ฉันได้หัวกะโหลกแน่นอนรับประกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันห้องต่อไป
จะได้อะไรไหม ห้าฉันได้ห้าจริงด้วย
เปิดหีบสิครับ
แหละจะให้ฉันเป็นส
มาเร็วมันดิมาเร็ว อุ้ยต้องข้ามสะพานมินดี้
เธออย่าเพิ่ง ไปกันเร็ว
ต้องข้ามสะพานไปเร็ว ไปเร็วเพื่อหมู่บ้านหมูเด้งมินดี้หีบตรงนี้ เปิดกันเร็ว เฮ้ยได้ดาบ epic
ก็ได้เหรอ
เราคิดว่าแผนใหม่เราไม่สู้กับ The Skibidi และเราหนี dungeon นี้ดีกว่า เพราะเราได้ของดี Ruby takes over bro ได้ epic เลยนะ
ได้ยังไงอ่ะ มันไม่แฟร์อ่ะ มันไม่แฟร์
นี่ถ้ามีฉากกัน ต้องทีมเวิร์กกัน ถ้าเกิดทำ dungeon นี้ได้แล้วทำไมไม่ไปฆ่าวิญญาณของ The Ohio เราเตรียมพร้อมก่อนนี้ เราลองขอให้มีตรงแดง โอเคนี้
ไม่มีใครสนใจ
เราชนะบอสใหญ่ของ dungeon นี้ไม่ได้หรอกนี่เราก็รู้
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อน เธอฆ่าสัตว์ประหลาดดิเราช่วยเพื่อนอยู่
โยน โทษ ฉันช่วยก่อนเห็นไหม
แหลกแหลกเขาแหลกเขาแหลกอู้คนเวลสองกล้าหาญมากเลย
เพราะเขาเก่งกว่า
นี่ตามเรามาเร็ว อย่าเสี่ยงเลยขอร้อง ดาบ epic นี้ ไม่เป็นไรพวกเราทำ dungeon ใหม่ก็ได้ เธอก็รู้อยู่ว่า The เอ่อ The Skibidi ไม่ล้มง่ายๆมินดี้ออกเธอขอร้อง หรือเธอจะไปต่อ ถ้าไปต่อก็ได้นะ หรือเธอจะมากับเรา
แล้วแต่
Epic น่าจะขายได้ร้อยหนึ่งอ่ะ ไปดูแล้วไปดูแล้ว พุ่งละพุ่งละ นี่ มินดี้แบล็กสมิธเขามีอะไรจะพูด นี่นายเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้ฟ้าหรือเปล่า นอนมาแล้วโอร์คิงนั้นเขาไม่ชอบดอกไม้ฟ้า
อ่ะ
เขาก็เลยสั่งการให้กอบทาสกอบลินทาสกอบลินของเขาให้ทำลายฝูงดอกไม้ฟ้าให้หมด เดี๋ยวนี้ดอกไม้ฟ้า
หายาก
เอ่อ ชื่อโนนเป็นดอกไม้แมนานะ
อ๋อ แม่น่ะชื่อคุณ
เฮ้ยได้คลับอินาซีนาซีนาคลามานาบินาเลียนาอาซีสกิปดีดี
โอเค
นะ
ว่าจะได้
นี่ดูดาบเราไหมเรามีดาบมันไหมมาดูแล้ว
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโอเคมา
ดูนี่นะ
อืม
ดูนี่นะ Shores
นี่มัน
นี่มินดี้อันนั้นเออมันเขียนว่าเพิ่ม
อย่าเพิ่งอย่า
Magic Damage ในเมื่อนี้คืออาวุธฮะ
เดี๋ยวนะเอามามามา
อะไร
นี่ไม่เอา อันนี้คือ สามสิบหก เราจะเอา โอเค ได้เยอะแหละ
มีอยู่สองร้อยบาทเยอะมาก นี่ไปแล้ว นี่มาแล้ว อย่าลืมนะ พวกเราต้อง จำเอ่อกำจัดอัลตร้าเบบี้ แล้วก็ปกป้องหมู่บ้านนี้ เพราะเรา
นะ
ชัวร์ปลอดภัยอยู่ไม่ได้ นี่มาแล้ว กด join group เข้ามาแล้ว มีคนว่าเจ็ด ไหวปะไม่ไหวอะ
ไหว
ขอเชิญคนเข้ามาก่อน เริ่มก็ได้ พร้อมยัง
ไป
ไปโชร์
ดุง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 
เฮ้ยต้องซิกแซกมินดี้อย่าตกลาวาล่ะ อ๋อนี่อาวุธแบบใหม่ แล้วขายอาวุธอันเก่าเราไปแล้วด้วยอ่ะ อันนี้อาวุธแบบใหม่แบบแนวแทง
ดุงดุงดุง ดุง ดุงตังตัง
อันนี้แบบแนวแทงเราเป็นแทงอะเราไม่อยากเป็นแทง
นายต้องเป็นอะไร นายเอามาเลย
อุ้ยอาจจะได้ อุ้ยสตันศัตรูได้ด้วย yes เปิดเถอะ อู้ อู้ free item อะไรโอ้ คือ common
ไปกันต่อ
กระโดด
เว้ย
ก็กับเพื่อนผลักเราลงมา พูดจริงๆเพื่อนผลักเรา
มันมีอันนี้
เฮ้ยเรากระโดดได้ช้า เราต้องจัดการออร์คที่อยู่ข้างล่าง
ดูออยก็ดูดีตลกอ่ะ
โอเคในที่สุดเราล่อมันกลับมาแล้วมันกระโดด obby มันกระโดด obby
<laughs>
หรือมัน stun ลำเดะค่ะเอากระบอง stun มันเฮ้ ไปหยิบ หยิบเออเราขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องรอมันสตันก่อนต้องรออันนั้นสตัน
บร ห้ามกระโดดบ่อยๆง่ายๆ
โอ้ยได้ดาบดี ได้ดาบแล้วค่ะ
ขอก่อนอุ้ยได้เออวอนแลแต่มันก็ไปขายแล้ว ลูกลีเจียน ชาร์จเพื่อหมู่บ้านหมูเด้งพวกเราต้องจำ
หมู่บ้านหมูเด้ง
กำจัดพวกนายเฮ้ยเจ้าไม่มีวันที่จะไปถึงอัลตร้าเบบี้หรอกเขาสมองโตมากเขาแข็งแรงปานกลางแล้วโตสมองโตปานกลางเพราะเขาคือลูกคนก่อเฮ้ยได้โซชอบ
กำจัด เราไม่เอาไม่เอา
เราเถอะมันนี่น้อยเปอร์เซ็นต์น้อย
ขอร้องอยากได้สองสามก็ได้
เราได้สาม
ไม่ได้หก
เราได้สี่
ไม่ได้อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเฮ้ยเราได้ของมาเป็นต่างอู้เฮ้ยดีจังค่ะ
ไอออบบี้อีกแล้ว
โอ้สับประหลาดว่ามาหาเราเพื่อนโอ้โอ้ต้องช่วยเพื่อนชีวันนี้เตรียมพร้อมนะ กระโดด ไปกระโดด
เราคูดาวด้วย
เกมนี้ยังเป็นอ่ำอยู่ในเบต้าอยู่นะทุกคน ถ้าทุกคนอยากมาเข้าร่วมการผจญภัยเหมือนพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ
โอ้ยดูจมูกมัน
โอ้ยอย่าโดนอย่าโดน โอ้ย เพื่อจะเอ่อเพื่อหมูเด้งลีเจียน ผู้ที่ปกป้องพวกเรา โอ้เราไม่มีที่ฮิวด้วยเฮ้ยดีนะที่เขาเป็นนักฮิวกันต่อกันต่อนักฮิวมีประโยชน์มาก น่าจะเธอนะกับเขาน่าจะเป็นนักฮิวถ้าเกิดเราได้อาวุธฮิวเธอต้องเป็นนักฮิวมินดี้หรือว่าดอกไม้ฟ้าคือจุดอ่อนของ Ultra Baby อ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่
แต่ว่าเราฆ่าพวกนี้กันก่อน
ช่วงนี้ฉันหาดอกไม้ฟ้าโคตรนาน
เฮ้ย
โอ้ตุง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 
ทำลายเข้าไป
ตุงตุง
ดูเหมือนว่านี่คือกำแพงปกป้อง Ultra Baby นะต้องฆ่า
หมายถึงสกิบิดี้อะล่ะ
เออ The Skibidi จะเรียกอะไรก็ได้ เฮ้ย มีหีบแล้วเราไม่อยากตาย หีบแล้วครั้งแรกในชีวิตเราที่เราเห็นหีบแล้วขอบคุณมากเพื่อน
หยิบแล้วไม่เอาไม่เอา
ทำแพ้ใช้ skill ให้หมด สแปมให้หมด
ฉันห้ามแพ้อุ้ยมีฮิวด้วยในที่สุดมันก็มีฮิวให้ฉันทุกที
Never back down, never what? Never give up.
Never give up.
ฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน
Yeah.
น่ากลัวมากเลย ที่นี่น่าจะเป็นที่พักแคมป์ของออรินะ พวก Orc กับพวกกอบลินมันเริ่มแข็งแรงกันเนาะใช่ป่ะ ถึงว่า The Skibidi มีกองทัพแข็งแรงกว่าที่
ไม่ใช่ว่าฉันเผลอไปก่อนนะ
พอได้ชุดเกราะ
เราได้หมวก
เราได้ชุดเกราะ
แฮท
แป้งต่อเฮ้ย dice dice เลือก เสี่ยงตาย
ไม่ อันนี้มันจะลดเลือดเฉย
เออลดเลือดฮิวหน่อยเพื่อน ขอบคุณ เธอสุ่มดิ สุ่มดิเชื่อแล้ว
ๆได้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 ขอลางเพื่อ
สี่ อ๋อเธอได้หก จอร์จเฮ้ย ไกลกว่าที่คิด
เอาเมื่อกี้เห็นอลังการอะไรอยู่เลย
เฮ้ย เรามีอันเดียว
นี่นะเพื่อนใจดี
skill ปะ ไม่ skill
เพื่อนยังไม่ต้องหิวก็ได้
ยังก็ต้องฮิวอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเรา เอ้ยเรา เราอยากจะ smash คนพวกนี้อย่าเพิ่งนำดิ มาใกล้ๆเราก่อน หยุดเราไม่รู้ว่า skill นั้น ไปแล้ว โอ้โอ้ เจ้าจ้าเอิ่มฉันจะแก้แค้น เจ้านั้นฆ่า น้องของข้า คราวนี้เจ้าจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของข้า ใช่ เรานั้นฆ่าน้องนาย เจ้ากล้าฆ่าเดอะโอไฮโอ คราวนี้เจ้าจะโดนสะบัง เจ้าจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ข้าได้บุกรุกมา ต่อชาติฮ่าฮ่าฮ่า Sun Warrior มันไม่มีจริงหรอก มันเป็นแค่ตำนาน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้การแล้วมินดี้ใครเทมพวกเรา จอร์จ ไป เพื่อเพื่อหมู่บ้านหมูเด้ง เราจะจัดการนาย เราสั่งสอนที่ของนาย พูดไปงอนงอนเนาะ ข้านั้นแข็งแรงกว่าน้องกากของข้าตั้งเยอะข้ารู้แล้วทำไมน้องข้าพ่ายแพ้กับเจ้าไอ้มนุษย์ตัวจิ๋ว เจ้าจะคอยโดนข้า แล้วข้าจะส่งเจ้าเป็นโซเออไปเป็น
ไปสวรรค์
ไม่ไม่พูดผิดเป็นเออผีที่เออเออที่เดินอยู่ในป่านี้ไปตลอดไปฮ่อฮ่อฮ่อไม่หรอกไม่หรอก เพื่อ เออ
เพื่อ
หมูเด้ง Legion
หมู่บ้านหมูเด้งหมู่บ้านเด้ง
หมูเด้ง Legion
หมู่บ้าน
yes เราจัดการ Ultra Baby แล้ว Accomplish bro ไปกัน yes ไม่นึกว่าจะจัดการ Ultra Baby ได้แต่ได้ไอเทมมาเยอะมากเลย
ก็เพราะว่าเพื่อนทางนั้นนั่นแหละ
กลับไปที่ล็อบบี้กัน เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นอ่ะเธอล่ะ
เหมือนกัน
มินดี้มินดี้มาหาเรา
นะเราขอไป นี่ เออนี่เราเราเออจัดการเออ Skibidi ได้แล้วนะ เรานะคง
เออ โอเคมาได้แล้ว identify item ให้หมดเลย yes yes ได้แล้วได้ lucky one นี่ทำอะไร อ๋อ นี่ heal โอเค Strip club ก่อน intercede intercede เฮ้ยอันนี้มี defense เยอะขึ้นโอเค เดี๋ยวเราขายอันอื่นเลยดีกว่า เอออันอื่นไม่มีอะไรละเอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค มินดี้ดูสิมินดี้มาเร็ว
เราหนึ่งเราหนึ่งขอดูก่อน โอ้
งั้นเราไปก่อน เฮ้ย มีของ mythic ของ mythic มินดี้ในร้านเราอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้
ได้ไปแล้ว เราคงดู
แต่มันตั้งหกหมื่นแน่
ขอดูนะ
ดูราคามันสิ อ๋อ แต่เราเจอของ
เป็นเมย์เลย
มาดูร้านคนนี้แล้ว มาดูร้านคนนี้แล้วมินดี้เฮ้ยเขาขายของดีอะ แต่ว่ามันสำหรับเวลสิบเอ็ดอะ
เราได้เงินร้อยสามเอ็ด
นี่ดูดิ คนนี้เขาขายของดูดิ
เรามีสองร้อยหกสิบเอ็ดละ
เออคนนั้นลองซื้อร้านคนนี้ดิ
ดูแล้วฉันกดไปดูแล้ว
โอ้ my god ขอดูก่อน ขอดูก่อน อะไรถูกที่พอซื้อได้ Outrageous อะเพราะจะเป็นร้านที่เปิดได้ดีสุด อ๋อใช่ใฝ่ฝันของเธอก็คือเป็นเจ้าของร้านที่ขายของได้ดีใช่ป่ะ
อ่าใช่
เฮ้ย อย่างนี้ถ้าเกิดเราไป dungeon แล้ว แล้วก็ได้ของดีทำไมเราไม่มาเปิดร้าน item กันล่ะ
โอ้
ถ้าทุกคนเห็นพวกเราในเกมนี้ก็อย่าลืมสร้าง item ด้วยนะ เอ้ยหมายถึงขาย item
ฮาร์ด เราปลดล็อกฮาร์ดแล้ว
เขาไปหาเขา รอเราก่อน รอเราก่อน โอเค เขามาพอดี yes นี่อย่าลืมนะ พวกเราต้องจัดการ the Skibidish ไปเร็ว ไปเร็วมันดีไปเร็ว
Let's get it.
Skibidish นายจะไปหา Cabbage ในสวรรค์ไป
ฉันจะหานาย ใช่
หมายถึงพ่อนายทำผิด เออ George เราโลนเจอกันใหม่ part หน้าถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่า The Skibidi จะตกลงไปในเหวแห่งนรกหรือเปล่า
ใช่ บ๊ายบาย
โดยฮีโร่ที่ปราบ Skibidi ออกเราโหลด